สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ส่องการเมืองภูมิใจไทยของเนวินชิดชอบ ฉบับไม่มีพรรคมีแต่พวก นี่คือการเล่นการเมืองท้องถิ่น ฉบับไม่มีพรรคมีแต่พวกของเนวินชิดชอบ แม้พรรคภูมิใจไทยจะพบกับความผิดหวังจากสนามอบจ.ปทุมธานี กรณีชาญพวงเพชรพ่ายต่อพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง หรือที่สนามอบจ.พัทลุง คนสนิทของนาทีรัชกิจประการ แพ้แชมป์เก่าตระกูลธรรมเพชร รวมถึงชาติชายเจียมศรีพงศ์อดีตนายกอบจ.พิจิตร 6 สมัย ที่พ่ายตระกูลภัทรประสิทธิ์ แต่หากสอดส่องไปทั้งประเทศ ปรากฏว่ามีตัวแทนของภูมิใจไทย ได้รับเลือกเป็นนายกอบจ.มากถึง 18 จังหวัด บุรีรัมย์ ภูสิทธิ์ เล็กอุดากร เจ้าของโรงโม่หิน ภูศิลา หลานชายเนวินชิดชอบ ทีมเราเพื่อนเนวิน เนวินเพื่อนเรา บึงกาฬ แว่นฟ้าทองศรี ภริยาทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ทีมนครนาคา อำนาจเจริญได้แก่ วันเพ็ญตั้งสกุล กลุ่มภูมิใจไทยอำนาจ เป็นกลุ่มทุนท้องถิ่น สายตรงบ้านใหญ่บุรีรัมย์ นครพนม คือสุภานี โพสุ ลูกสาวสุภชัยโพสุ รองประธานสภาและสสนครพนม ที่สุรินทร์ พรชัยมุ่งเจริญพร กลุ่มเพื่อนเนวิน รวบรวมตระกูลการเมืองในสุรินทร์ ลงสนามในนามทีมสุรินทร์รวมใจ นครราชสีมา คือยลดาหวังสุภกิจโกศล ภรรยากำนันป้อ วีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ จับมือทุกพรรคในโคราช ลงสนามในนามทีมร่วมสร้างโคราชโฉมใหม่ เลย ธนาวุฒิทิมสุวรรณ บิดาธนยศทิมสุวรรณ สสเลย พรรคภูมิใจไทย มหาสารคาม คมคายอุดรพิมพ์ ภรรยายิ่งยศอุดรพิมพ์ อดีตนายกอบจ.มหาสารคามผู้ล่วงลับ ที่ศรีสะเกษ วิชิตไตรสรณกุล นายกอบจ.ศรีสะเกษสมัยที่ 6 บิดากวางไตรสุลีไตรสรณกุล รองโฆษกรัฐบาล ที่หนองบัวลำพู วุฒิพงศ์สิริสถิต ลูกชายอดีตประธานสภา อบจ.หนองบัวลำพู กลุ่มรักหนองบัว กาฬสินธุ์ ชานุวัฒน์วรามิตร บุตรชายชม้อยวรามิตร อดีตนายกอบจ.กาฬสินธุ์ กลุ่มกาฬสินธุ์ต้องดีกว่านี้ ได้รับแรงหนุนจากพรรคภูมิใจไทย พระนครศรีอยุธยา สมทรงพันเจริญวรกุล มารดาสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล สสอยุธยาพรรคภูมิใจไทย จังหวัดลพบุรี อรพินจิรพันธ์วานิช กลุ่มเรารักลพบุรี ภรรยานายกเจี๊ยบ สุบรรณจิรพันธ์วานิช อดีตนายกอบจ.ลพบุรีผู้ล่วงลับ อ่างทอง สุรเชษฐ์นิ่มกุล กลุ่มรักบ้านเกิด ตัวแทนสมศักดิ์ปริศนานันทกุล อดีตสสอ่างทอง ปราจีนบุรี สุนทรวิลาวัน บิดากนกวรรณวิลาวัน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และพี่ชายบังออนวิลาวัน อดีตนายกอบจ.ปราจีนบุรี อุทัยธานี เผด็จนุ้ยปรี กลุ่มคุณธรรม ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลไทยเศรษฐ์ นครสวรรค์ พลตำรวจโทสมศักดิ์จันทพิงค์ กลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา มีทีมงาน มานพศรีพึ่ง สสนครสวรรค์สายตรงชาดา ไทยเศรษฐ์ให้การสนับสนุน สตูล สำริด เลียงประสิทธิ์ ทีมสตูลสันติธรรม น้องชายโกเกียรติ สมเกียรติ เลียงประสิทธิ์ ที่เป็นพันธมิตร พิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีท่องเที่ยว พรรคภูมิใจไทย ภาพรวมชัยชนะแบ่งออกเป็น3ส่วนคือ เป็นสายตรงบ้านใหญ่ กลุ่มตระกูลการเมืองที่ย้ายมาสังกัดภูมิใจไทย และการรวมตัวเฉพาะกิจกับต่างพรรค นี่คือการเล่นการเมืองท้องถิ่น ฉบับไม่มีพรรค มีแต่พวก ของเนวินชิดชอบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ